ครับ
อ่ะ
โอ้โห เป็นยังไงกันบ้างที่หลายคนรอคอย โอ้โห นี่
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม
ใจเย็นค่ะใจเย็นค่ะทำไมคะ
เดี๋ยวเราจะทำงานไม่ได้
โอ้โห แต่เมื่อกี้ประทับใจมาก
ยังไงคะ
ครับ
อะไรสักอย่างอ่ะ
อะไร
แอนใจเย็นแอนใจเย็น
อะไรสักอย่างอ่ะ
อ่ะ
อะไรสักอย่างอ่ะฮัน
ประทับ
อะไรครับ
เมื่อกี้
ใจเรามากเลยอ่ะ
แล้วอะไรอ่ะ
บิดบิดอ่ะ
แล้วเมื่อกี้
อ๋อเป็นท่าเต้นครับท่าเต้นเฉยๆ
โอ้ชอบมากเลยอ่ะ
มันเป็นแบบ
อ่ะฝากไมค์ด้วย
นิดนึงครับนิดนึง
ไม่ไหวละ
ทำไมคะ เออไม่ไหวแล้วมืออ่อนไปหมดเลย
น่ารักเนาะก็มาส่
ใช
ร้างสีสันให้กับชาวพี่น้องชาวอีสานที่อยู่ที่นี่นั่นเองนะคะนิดนึงละกันคำถามสำหรับตอนนี้ค่ะฮั่นคะมุมมองในเรื่องของการทำประกันชีวิตของฮั่นเป็นยังไงบ้าง
ครับ ก็เหมือนเดิมครับต้องบอกว่าก่อนมาที่นี่เนี่ยก็เป็นการเดินทางถูกไหมครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
ผมเดินทางมาไกลก็ต้องเป็นช่วงนี้เนี่ยทำงานบ่อยแล้วก็เดินทางตลอด
ก็จะเป็นในเรื่องของสุขภาพด้วย
ใช่ครับเรื่องของสุขภาพการเดินทางแล้วก็อุบัติเหตุอะไรต่างๆก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับก็
เรื่องของ
ซึ่งถือว่ามีความสำคัญมาก
ใช่มีความสำคัญมากกับการทำประกันชีวิตเนี่ยครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอ้โห
ใช่
แหมมองแต่ด้านนั้นน่ะนะ
มองด้านนี้บ้างก็ได้ครับ
อย่าเลยค่ะ เดี๋ยวใจละลาย
ซึ่งนอกจากนั้นแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของ Smile Club ด้วยที่ก้าวเข้าสู่ปีที่
คือ
5 ในคอนเซ็ปต์ของเรา
ครับผม
เก้า
9 9 เพอ
เพ้อเลยเพ้อเลยเห็นไหม
โอ้ยขอโทษ
คือ
ครับ
9
ฮั่นคะคือเรื่องของเรื่องน่ะพวกเราสองคนน่ะอยากจะชวนฮั่นมาทำกิจกรรม
ครับผม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเมืองไทยสมัยคลับเนี่ยกิจกรรมเยอะมาก
ค่ะ เพราะคอนเซปต์ของเขาคือ
อ๋อ
เป็นไรเอ่ย Smile No Limit
Smile No Limit
ความสุขที่ไม่มีวันหมดนะคะยังไงก็ตามก็อยากจะเชิญชวนนะคะอยากจะให้ฮั่นเนี่ยช่วยแบบว่าไปทำกิจกรรมร่วมกับเราด้วยในโอกาสต่อๆไป
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว
ได้ครับยินดีครับ เช่นอะไรบ้างครับ
เส้นอะไรบ้าง
เป็นอะไรบ้าง
ดำน้ำดูปะการังมีใครตอบได้มีใครตอบได้ตอบ
อ่ะดูง่ายๆเลย พรีเซนเตอร์เราอยู่ไหน
อะไรนะ
แม่
นี่นี่นี่
เด้
นี่เลยนะคะท่านอยากรู้ไหมคะว่ากิจกรรมที่เราจะไปทำกันคืออะไร
อยากรู้ครับ
นี่คำตอบอยู่ที่คนนี้เลยพี่แอด
เอาฝาก ว่า
นี
ดำน้ำดูปะการัง
่ อะไรอีก
ปลูกป่า นั่งสมาธิ อะไรนะ เรียนทำอาหารเรียนทำกับข้าวซึ่งคุณ
มีไปกินข้าวกับผมครับ
มือไม้ก็จะอ่อนกันไปหมด
ถ้ามีกิจกรรมนี้พอดีเป็นแพลตินัมมาขอก่อนเลยได้ปะ
ขนาดนั้นเลย
อ่ะ คุณแอนซึ่งบอกได้เลยว่าคุณที่จะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นี่นะคะเขาบอกว่าเป็นกิจกรรมแห่งความสุขเพราะฉะนั้นอยากแจกของรางวัลตัวแรก
นี่เลยนี่ค่ะเป็นตุ๊กตาน้องรักยิ้ม
น้องรักยิ้ม ให้กับคนที่มีบัตรเมืองไทยสมัยคลับท่านแรก
เมืองไทยสมัยคลับบัตรเป็นยังไง
บัตรเมืองไทยสมัยคลับท่านแรก
แบบนี้หรือเปล่า
ถูกต้อ ไหนไหนเอามาโชว์หน่อยสิบัตรใบนี้ก็บอกว่าคุณจะได้รับสิทธิพิเศษก่อนใครเพื่อนเมื่อคุณเป็นลูกค้าของเมืองไทยประกันชีวิตนะคะ ตอนนี้เราก้าวเข้าสู่ปีที่ 9 แล้ว
9 แล้วนะคะเอาล่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่ากิจกรรมเยอะมากนะคะเราก็มีเชิญชวนไปดูหนังด้วยนะคะกิจกรรมที่น่าสนใจเยอะแยะมากนี่ไล่กันไปแล้ว
ถามพี่แอดหน่อย
พี่แอด
พี่แอดคะ
จะได้มีบทบาทพี่แอดบอกว่าเดินมาต้องระวังเหยียบตรงนี้ด้วย
พี่แอดคะวันนี้พี่แอดจะไปไหนคะ
อ๋อว่าจะไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำดูปะการังนวดสปาปลูกป่าดำนาแรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตแล้วก็มาดูฮัน
พี่แอดเก่งมาก
งั้นอีกหนึ่งตัวแจกกันง่ายๆเลย
ใครก็ตามนะคะที่คิดว่าสามารถพูดได้เหมือนพี่แอด
ได้ไหมสักหนึ่งคนเอาสัก 4-5 กิจกรรม
สักหนึ่งคน
นี่ครับ
ใคร
ใครคนนี้เลยคนนี้มาเลย
พี่ขอแบบพี่แอด
ถ้า อะไรนะ ถ้าหนูพูดไม่ได้พี่ก็จะขอเงินหนูคืน 2,500 บาทเอาไปใช้ไม่ได้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำไมต้องเขิน
สวยทำไมคะพี่สวยมากเลยใช่ไหมคะอ๋อเปล่า
พร้อมมา เดี๋ยวพี่ถือให้
อย่าทำแบบนี้มันไม่ดีนะไม่ใช่เปิดกันละ
เอาเป็นแบบไม่ท่องได้ป่ะไล่ไปได้ป่ะ
ได้เอามองหน้าพี่ฮัน
คือ มองหน้าพี่แอดละพูด
มองหน้าพี่ฮันพี่แอนก็อยู่นี่ พี่แอนก็อยู่นี่ นี่นะมองหน้าพี่ฮันพี่แอนนั่งนะมองหน้าพี่ฮัน
เชิญเลยค่ะ
มองหน้าพี่ฮัน
ไม่ใช่มองหน้าพี่แอด
แล้วก็ดูว่าพี่แอนมันมีอะไรบ้าง พี่เปิดโอกาสเต็มที่
เหมือนจะชวนพี่ฮั่นมาอยู่ในครอบครัวเดียวกับเรา
ดูซิว่าจะพูดได้ไหมพร้อมยังคะ1 2 3
ดำน้ำปลูกป่าเอ้ย น้ำปลูกป่า
ดูปะการัง
ดำน้ำปลูกป่าดูปะการัง
ละครเวที
ดูคอนเสิร์ตทัวร์ธรรมะดูที่นี่ออนไอซ์
ต่อ
ทำกับข้าวเรียนถ่ายรูปเรียนแต่งหน้า
เรียนแต่งหน้า และมาดูฮัน
ตีกอล์ฟ
และมาดูใคร
แล้วก็มาดูพี่ฮัน
ประโยคไหนเนี่ยนะคะนอกจากคำพูดจะอ่อนหวานแล้วสายตาก็อยากเยิ้มด้วย
แล้วก็ไม่รู้ว่าทำไมเรายืนอยู่บนเวทีเราก็ยิ้มกันจังเลยเนาะ
โอ้นั่นน่ะสิพูดจาไม่ค่อยออกเลยวันนี้
อ่ะ เดี๋ยวให้ฮันมอบของให้เลยนะคะเป็นน้องรักยิ้มค่ะแล้วก็ช่วงท้ายนี้ลองฝากผลงานค่ะสำหรับแฟนคลับนะคะที่กำลังติดตามผลงานของฮันด้วยค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานนะครับอัลบั้ม The Star 8 แล้วก็ผลงานต่อไปเรื่อยๆก็จะมีถ่ายแบบหรืออะไรอย่างนี้ก็รอดูกันได้ครับแล้วก็ใครที่รออยู่ว่าผลงานใหม่ๆจะออกเมื่อไหร่ขอบอกว่าก็ไม่ช้านี้ก็อดใจรอนิดหนึ่งครับผม
ยังไงก็ตามเนี่ยค่ะหลายคนเชื่อว่าอดใจรออย่างแน่นอนนะคะวันนี้แน่นอนเลยว่าต้องขอขอบคุณน้องฮั่นมากๆด้วยนะคะแต่ก่อนจากกันไปต้องขอกอดลานิดนึงไหมอ๋อไม่ ได้
โอ้ยเอาล่ะตอนนี้ค่ะขอบคุณทุกท่านนะคะขอเสียงกรี๊ดขอบคุณน้องฮันด้วยค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาล่ะสำหรับรอบนี้เนาะเราทั้ง3คนหมดหน้าที่แล้วนะคะพบกันใหม่ในรอบเวลาหน้าค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ระวังนะระวังระวังเหยียบเท้า ตั้งกล้องไว้เดี๋ยวให้ถ่าย